ประเทศไทยมีคนปั่นจักรยานหลายแสนคน แล้วที่นครสวรรค์ใครคือนักปั่นประจำจังหวัด คุณพี่ คุณป้า คุณน้า คุณอา คุณน้อง หรือคุณลูกคุณหลานเหล่านี้ จังหวัดเนี้ยมีแต่นักปั่นเหรอเนี่ย ที่นครสวรรค์มีทั้งนักปั่นหน้าเก่าและหน้าใหม่ แล้วทุกคนไปปั่นจักรยานที่ไหนกันนะ โครงการเมืองปั่นได้เมืองปั่นดีของสสส.ได้นำยุทธศาสตร์ 3 ส.มาใช้เพื่อให้ทุกจังหวัดพัฒนา 1 สวน 1 เส้นทาง และ 1 สนามมาเป็นเส้นทางจักรยาน
ก็สส.ได้สนับสนุนเส้นทางจักรยานสัญลักษณ์นะครับของจักรยานในอุทยานสวรรค์แล้วก็รอบๆในเมืองด้วยนะครับก็จะทำให้ ประชาชนที่ใช้รถกับใช้จักรยานเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้อารมณ์อร่วยกัน
จะเห็นได้ว่าถนนแทบทุกสาย ไม่ว่าในช่วงเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยจะมีคนใช้จักรยาน เราก็พยายามที่จะดึงคนเหล่านี้เข้ามาจาก 1 เป็น 2 2 เป็น 3 3 เป็น 4 อะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามารวมตัวกันแล้วก็ปั่นปลุกเมืองทุกวัน
เริ่มที่ระยะทางสั้นๆ สอแรก สอสวนอุทยานสวรรค์ บรรยากาศเต็มไปด้วยความร่มรื่น ชวนปั่น สวนอุทยานสวรรค์ระยะทางกำลังสบายๆ มีการแบ่งเลนจักรยานอย่างชัดเจน ปั่นไปยิ้มไปสดใสจริงๆ ปั่นได้ทั้งมือใหม่ มือเก๋า บรรยากาศร่มรื่น ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ปั่นได้ทั้งวัน อากาศเย็นสบาย สำหรับนักปั่นหน้าใหม่ ที่นี่ยังมีจักรยานให้เช่าด้วย มาถึงเวลาของขาแรงสอเส้นทาง เส้นทางรอบเมืองนครสวรรค์ เริ่มจากถนนสวรรค์วิถี ถนนโกสี ถนนศรีเจ้าพระยา ถนนอัฐกวี ถนนมาตุลี แล้วมาจบที่ถนนเกาะยวน เส้นทางนี้ได้ทั้งชมเมืองและชมแม่น้ำสวยงามจริงๆ มาถึงสอสุดท้าย สนามกีฬาประจำจังหวัดนครสวรรค์ เป็นเส้นทางรอบๆสนามกีฬาประจำจังหวัด มาปั่นกันได้ตั้งแต่เช้าตรู่ อากาศดี ไม่ร้อน มีเส้นทางปั่นขึ้นเนินเล็กน้อย ปั่นกำลังสนุก ปั่นมาหลายกิโลละ ถ้าหมดแรงก็แวะเติมพลังกันก่อน
ผมมีจักรยานจอดอยู่หน้าร้านนะครับ นักปั่นที่เข้ามาท่องเที่ยวนครสวรรค์เนี่ยเขาเห็นปุ๊บเขาก็จะแวะเข้ามาพูดคุยแล้วก็ กินกาแฟกินข้าวที่เนี่ยก็ทำให้ร้านขายดีขึ้นนะครับ
ในแต่ละวันยอดขายที่เพิ่มขึ้นก็ทำให้ธุรกิจเติบโตขึ้นได้ง่ายครับ
สุขภาพแข็งแรงขึ้น ดีวันดีคืน
ปั่นจักรยานมาดีจริงๆเพราะว่าทำให้เรามีสังคมที่มันกว้างไกลขึ้นรู้จักเพื่อนร่วมทีมที่ปั่นกับจักรยานกันแล้วก็จะรู้สึกดีขึ้นครับ
มาร่วมกันสร้างเมืองปั่นได้เมืองปั่นดีกับสสส.ด้วยการปั่นจักรยานตามเส้นทาง3 ส. 1 สวน 1 เส้นทางและ 1 สนาม มาปั่นจักรยานวันนี้แบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กัน ด้วยความร่วมมือของกระทรวงมหาดไทยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและภาคีเครือข่าย